พอดี GS มีเป็นยังไงบ้างครับแบงค์เล่าให้พี่ฟังหน่อย
เรือก็เหมือนถึงดอน
รถมีอาการอะไร
ตอนแรกก็
รถคันนี้ออกได้นานยัง
ยังไม่ถึงปีเลยฮะ
ยังไม่ถึงปีนะครับเป็นรุ่น1250
ยังไม่ถึงปีเลย
HP นะครับ
ใช่ครับ
<coughs> ขับมาแล้วมี หน้าจอแสดงผลว่าไงนะ
เครื่องยนต์ขัดข้องครับระบบเครื่องยนต์ขัดข้อง
ไหนไม่เป็นไรอย่าไปซักอย่าไปซักอย่าไปซักไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเคเดี๋ยวลองดูอาการเพราะ
มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องปกติก็ถอดดิ
ว่าในกลุ่มของไปรักใช้ HP ทั้งหมด มีคันนี้แล้วก็ของพี่จ่า คันนั้นนะครับ แล้วก็จะมีของน้องหวกที่เป็น1250ตัว HP เหมือนกันแต่เป็นตัวหางเล็กนะครับ สองคันที่ว่าไปนะครับมีรถพี่จ่ากับ รถของน้องหวกนะครับเปลี่ยนประกับไฟฟ้าไปแล้วทั้งคู่ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มันขึ้นเหมือนกัน อาการเป็นไงบ้างหวกตอนนั้น
ที่ประกับเหรอประกับผมเปลี่ยนเพราะเหนียว
แล้วอะไรที่ว่าขึ้นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์เอเป็นลิ้นปีกผีเสื้อทำงานผิดปกติครับ
อ๋อแสดงว่าคนละอาการกัน
ใช่
ของหวกก็คือลิ้นปีกผีเสื้อเสีย
ทำงานผิดปกติ
ทำงานผิดปกติ
เซนเซอร์น่าจะจับเจออะไรสักอย่าง
ครับก็คือเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขแล้ว
ยัง
ยังใช่ไหม
ต้องรอเคมแต่ว่า
อ๋อเหรอ
อาการคล้ายๆกับ
คล้ายๆกับน้องแบงค์
พี่แบงค์
ไม่ ถูกต้องอาการเดียวกับผมนั่นแหละเพราะว่าการทำงานของประกับกับปีกผีเสื้อมันสัมพันธ์กัน
โอ้
มันสัมพันธ์กันถ้ามีตัวนี้มีปัญหาปุ๊บมันจะตัดไปที่ประกับคันเร่งทันที
มันเป็นไฟฟ้าทั้งคู่
ใช่ครับ
โอเค
มันจะตัดเลย
ก็คือสามคันนะครับถ้าหาก
ทีนี้มันสตาร์ทติดยาก
เพื่อนๆฟังอยู่ก็เอาไปเป็นข้อมูลเพิ่มเติม HP สามคันนะครับประกับไฟฟ้า แต่แก้ไขได้ใช่ไหมพี่จ่า
แก้ไขได้ครับ
แก้ไขได้แล้วแก้ไขแล้วด้วย
ครับ
ของน้องพี่จ่าแก้ไขแล้วใช้ได้ปกติ
แก้ไขได้ ก็รถยันแม่
โอเคครับ
ใช้บริการรถยันแม่
ครับ โอเคครับถ้างั้นก็พักผ่อนก่อนแล้วเดินทางต่อครับผม
ภาวนาให้ถึงบ้านนะลูกนะ
ถึง
โอ้โหแสดงว่าผมต้องยาวถึงอุดรเลยใช่ไหมดิ
ครับ ตอนนี้กำลังจะออกเดินทางแต่รถมี
จอดได้แต่อย่าปิดเครื่อง
CC ขึ้นเขาเรียกว่า
โอ้โหมันจะจอดอยู่ยังไง
ข้อความเตือนเนาะ ถูกไหมหัว
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูข้อความเตือนก่อนสตาร์ทนะครับ
ความเตือน engine
อันนี้เป็นตัว HP ใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ
ดูถ้าเปิดขึ้นอีกครั้งมันขึ้นก็แสดงว่า
เรียบร้อย
ขึ้นลองกดดู
เพื่อนไม่เหลือเร่งไม่ขึ้นแน่นอนครับพี่
ขึ้น
เรียบร้อยครับผมอาการเดิม
ขึ้นอย่างนี้เลยครับ เอาลองสตาร์ทดูดิ
รถ
เข้าเกียร์อะไรอยู่เข้าเกียร์ N สตาร์ทได้เลยครับ
ของพี่แก1250อาการเดียวกันกับผมเลยคันเร่งไฟฟ้าไม่ทราบว่าศูนย์พิษณุโลกตอนนี้
สตาร์ทได้ไหม สตาร์ทได้เว้ย
ไปเราไปก่อนมันยังเตือนอยู่อ่ะ
ได้เพราะของผมมันขึ้น
มันยังเตือนอยู่แสดงว่า
สตาร์ทได้
มันพร้อมกำลัง
เดี๋ยวจะต้องลองขับดูนะครับ
แต่ว่าอาจจะเร่งไม่ขึ้นใช่ไหมก็ลองดู
ลองดูครับลองดู
ลองดูก่อนเนาะ
ผมว่าเร่งไม่ขึ้นน่ะ
อ๋อนี่
ผมว่าเร่งไม่ขึ้นยังไงก็เร่งไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแล้วใช่ไหม
อ้าวห้ามดับ
แต่มันขึ้นอันนี้พี่แต่มันขึ้นไฟอารามเหมือนเดิม
ใช่มันเป็น message เตือนค้างไว้
อ๋อมันเตือนไว้
อุ้ย ได้ใบใหม่เหรอ
เดี๋ยวลองดูก่อนไหม
เดี๋ยวตอนนี้มันได้
ตัดสินใจดู
ขับได้คนก่อน
จะ เอารถไปศูนย์หรือว่าจะลองขับก่อน
ลองขับไปก่อนไหม
ลองขับไปก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะประคองเพื่อนๆไปเราอยู่ตรงกลางนะไอ้ต่อท้าย หมวกเลยจะได้ใกล้วิทยุ โอเคครับเดินทางครับ ดูแลกันครับผม